สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ <coughs> วันนี้เรามาอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำหนองบัวงามนะครับ ก็มาตกกระสูบกันบ้าง เดี๋ยวจะลืมวิชานะครับ แล้วก็มาเล่น2งานครับวันนี้ตกกระสูบแล้วก็ ปรากฏนะครับ ตกปรากฏด้วย แต่ขออนุญาตตกกระสูบก่อนแล้วกัน จะมีตัวหรือเปล่า มาลองดูเดี๋ยวมันจะลืมวิชาไม่ได้ตกนานแล้วครับ กระสูบ มัวแต่ไปตกปรากฏนะครับ น้ำกำลังดูดีเลยประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกันจะมีตัวหรือเปล่านะครับ จะมีตัวหรือเปล่ากระสูบ ไม่ได้ตีนานแล้ว จะเป็นยังไงนะครับ หาตัวเจอหรือเปล่า น้ำค่อนข้างแรงอยู่นะ จะมีสักตัวไหม ลอกเป็นแปลกๆไงไม่รู้ เหมือนจะพังเลย อุ้ยโดนครับโดนของใหญ่ โดนแล้วครับ อย่าเดินไปหามันเลยยังไงเราก็ต้องขึ้นอยู่ตรงปูนอยู่แล้วนะครับ ไซส์สวยอยู่นะครับตัวนี้ ไม้ที่สองไม้ที่สามโดนเลย โอ้ไซส์สวย สวยอยู่ครับไซส์โลครับตัวนี้ เลี้ยงไว้ก่อนหาครีมก่อนแป๊บนึง ครีมอยู่ใสเนาะครีม มาไว้หนีบปากนะครับ ต้องเลี้ยงสายตึงไว้ก่อน อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะเตรียมครีมอยู่ สวยๆเลยตัวนี้ มาแอบอยู่ตรงปูนตรงนี้ครับ มาลูกมา ยอมเถอะยอมเถอะ โอ้ไซส์ใหญ่นะครับ เป็นโลครับตัวนี้ไซส์โลไซส์โล ไซส์โลได้อยู่ เต็มปากครับ โอ้ย ครีมก็มีปัญหา โอ้เรียบร้อยครับผม ไซส์โลเลยตัวนี้ อ๋อ ใหญ่นะครับหนักตึกกึกตัวนี้ สุดยอด ขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับ ใสสวยเลย ขออนุญาตตั้งกล้องถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง พอแล้วครับพอแล้ว <laughs> จะวุ่นวายไปกว่านี้ โอ้ ตึงมือดีตึงมือดี สุดยอดครับผม ขออนุญาตปลดเบ็ดก่อน เดี๋ยวมันจะเข้ามือเอา ครีมก็อู้ เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้ม ล่ามก่อน ไปล่ามไว้ล่ามไว้ ที่ล่ามเรามีพร้อมนะครับ หนักตึกกึกนะครับตัวนี้ หนักตึกกึก หนองบัวงาม นานแล้วที่ไม่ได้มา ก็ยังสุดยอดเหมือนเดิม ล่ามไว้แถวนี้แหละ หากิ่งไม้มัดก่อน สุดยอดครับท่านผู้ชม สองไม้สามไม้โดนเลยไซโลนะครับตัวนี้ประมาณโลนึง อ่ะเดี๋ยวมาตามหากันต่อนะครับว่าจะมีตัวอีกหรือเปล่า มันหมานแล้ววันนี้ได้ลาบแล้วครับผม สุดยอดฝีมือยังดีเหมือนเดิม มีอีกสักตัวไหม หรือว่ามีแค่ตัวเดียว กัดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงท้ายน้ำเลย ไม่มีตัวแล้ว อีกไม้สุดท้ายนะครับไม้สุดท้าย ขออีกสักแต้มปิดคลิปเถอะครับ โอเครู้เรื่อง เหงื่อซกเลยครับผม เอาผมคลิปนี้ก็ได้กระสูบไปตัวหนึ่งนะครับไซส์ประมาณ1 กิโล ก็หมายสวยๆนะครับนานๆมาที ก็ขอบคุณนะทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยแล้วกัน